ลงจากสกายวอล์กมา ก็เราเลี้ยวมานิดหนึ่งก็จะมาเจอนี่น้องหมูแคะ เจออีกแล้ว โอ้ย น่ารักอย่างเลยอุ้ย โอ้ย มีอะไรให้มันกินไหมนี่ นี่ น้องหมูแคะ โอ้ยน่าฮักน่าฮัก อูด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  ซื้อมาได้ซื้อผักมา นี่นะน้องหมูแคะเดี๋ยวรออาหาร กำลังไปซื้ออยู่ นี่น่ารักนะท่านผู้ชม หมูแคะ4 ตัว เดี๋ยวนี้ก็นิยมมาไปเลี้ยงกันในบ้านนะท่านผู้ชมครับพวกหมูพวกอะไรเนี่ย ใครที่มีพื้นที่และมีเวลาเนาะ จะต้องได้ดูแลเขาแหละเขาชอบสะอาด ก็ต้องอาบน้ำแต่มันไม่กินอาหารมันจะกินพวก อะไรอะเนี่ย
ค่ะ
แครอท
ตลอด
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเห็นยัง
อ่ะเห็นไหม
เห็นยังเห็นยัง
เห็นไหมเห็นไหม
อิ่มแล้วมั้ง
ไม่เอา
เมินเลย ถ้าใครไม่เอาเดี๋ยวไปให้กวางดีกว่า เดี๋ยวให้ลองดูก่อนถ้าไม่กินให้กวางเลยโอ้แย่งกันใหญ่เลย
อ๋อหอมมากประกาศ
ชอบอากาศขาว ให้ทำหมูไอ้นั่นดีมั้งนะ
ตลอดไม่เอา
มันน่าจะกินเข้าไปเป็นหมูไอ้นั่น
อันนี้ไม่เอาอ่ะ
ไอ้ย่างเกาหลี แครอทเดี๋ยวให้แครอทไม่ต้องให้ละไปให้น้องกวาง
ไม่ชอบกิน
น้องกวางอยากกินรอนั่น
อันนี้ชอบประกาศ
อยากกินผักกาด ชอบผักกาดเฮ้ยหมูชอบผักกาดเอาแย่เข้าไปดีๆดิเข้าไปลึกๆหน่อย นั่น ชอบผักกาด ให้หมูน้อยชอบผักกาดเฮ้ย
อยากไปละ
เอาแครอทไปให้น้องนี่ดีกว่า นี่ให้น้องกวางนี่ พวกนี้ไม่ยอมกินนี่ให้นี่ เอาให้โยนให้ตัวนี้ หมูไม่กินน้องกวางกินแทน โยนไปเลย โยนไป โยนไป โยนให้ตัวนั้นนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมาเนี่ย พอแล้วหมด สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุด เรียกว่าอะไรอ่ะจุดเรียนรู้เหรอ
ระบายสีค่ะกิจกรรมของเด็กๆ
ระบายสี นักเรียน40 บาทเหรอ
อันนี้เป็น
อ๋อการเข้ามาทัศนศึกษา
ใช่
มีครู100นักเรียน40แล้วก็จะมีกิจกรรมนี้ให้ด้วย แต่นี่ถ้าเด็กๆมางี้ก็เสียค่าใช้จ่ายไปตรงนี้
ตรงนี้เสียค่ะ แต่ว่าถ้ามากับคุณครูก็ไม่เสียค่ะ ก็คือแถม
20 บาทระบายสีตุ๊กตา40 บาท เคลือบภาพระบายสี40 บาท ถ้ามากับครูไม่เสีย
ไม่เสียค่ะ เพราะว่าเราจะ แถบสีระบาย
อ๋อถ้ากิจกรรม ถ้านักศึกษาไม่ต้องเสียแล้วแต่ถ้ามาเองนี่มาเสียตรงนี้ มาเล่นตรงนี้ได้ เราก็จะมีโต๊ะอยู่งี้นะท่านผู้ชมนี่ มีโต๊ะให้เด็กเขาไประบายสีกิจกรรม ที่มาเที่ยวสวนสัตว์มินิ อะไรนะ
มินิซู
มินิซู มินิซูเนี่ยเป็นห้องน้ำนะครับ
ฝั่งนี้ก็ไปดูได้มีจิ้งจกแดงแล้วก็มี
อ๋อตรงนั้นไปมาแล้ว ไปมาแล้วละ อ๋อเราก็จะมาทางนี้ต่อ มีอะไรกันบ้างไม่รู้นะ <coughs> โอ้ อันนี้ก็เยอะแยะเหมือนกันนะโซนเนี่ย พิราบเหรอ
พิราบหงอน
<coughs> พิราบหงอนโอ้ใหญ่เลย นู่น ตัวเป็นหงอน <coughs> เป็นหงอนเหมือนไอ้นกยุงอ่ะ นะครับน
มีหลายชนิดี่
ก็กินน้ำ
มี พิราบแฟนซี
พิราบบ้านเราส่วนมากก็จะเจอตัวเล็กๆแบบนี้ แบบนี้เนาะ
ตัวนั้นอ้วนผู้จับ
แต่ว่านี่ตัวนี้ใหญ่ นี่ใหญ่ นะครับ ใหญ่มาก อันนี้เป็นอะไรอ่ะมีนกอีก นี่นกแก้วเหรอ
นกแก้วมาคอ
นกแก้วมาคอโอ้ มาคอก็เยอะเลย นู่น นู่นบินนู่น นะครับมาคอก็จะเยอะหน่อย พวกมาคอพวกอะไรเนาะ ก็จะกินพวกข้าวโพด นะครับก็เขาจะทำกรงใหญ่ให้มัน อันนี้ก็จะเป็นพวกเต่า
ระวังเต่ากัด
อ๋อ อย่ามือไปจับนะมาใครมาดูเต่ามาดูอะไรเนี่ยนะก็ระวัง เนี่ย กัดมือขาดแล้วนะท่านผู้ชม แล้วอ้อมไปนู้น น้องเต่าโอ้ตัวใหญ่เลย ฮะ ตัวใหญ่เลยน้องเต่า ไป นี่ก็เป็นเต่าเหมือนกัน นี่ก็เป็นเต่า เต่าอะไรอ่ะ
ต่อสุขภาพครับพ่อ
ซูคาต้าโอ้ กินอะไรกินผัก
กินผักครับผม
กินผักเป็นหลัก
ผลไม้
ผลไม้
หญ้ากินได้หมดเลย
หญ้าก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ดีเนาะเลี้ยงเต่านี่ ง่ายดีเนาะ
ง่ายดีครับ
เกี่ยวหญ้าในสวนมาโจ้ให้กินได้เลย
ใช่
<laughs> ไม่ต้องไปเปลืองอาหาร นี่นกยุง
อันนี้นกกระเรียงนะพ่อ
นกกระเรียง
นกกระเรียงหัวมงกุฎ
เรียงมงกุฎ
นกกระเรียนหอมมงกุฎท่านผู้ชมดู
ใส่มงกุฎ
เนี่ยมงกุฎอยู่นี่ สีทองเลยนะ มงกุฎสีทองเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเฮ้ย แปลกๆเนาะ เราก็ไม่เคยเห็นป่ะ มา survey ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ FC ดู FC ดูแล้วจะพาหลานมาดู อันนี้ FC ของพ่อนะบอกมาเนี่ยเขาดูในช่องแล้วก็บอกมา ก็ไม่เคยรู้ว่าตรงนี้มันมี อันนี้เป็นอะไรไม่มีอ๋อ
ตัวไอ้ตัวหน้าพ่อ
ตัวหน้าเหรอ
ตัวหน้าไม่ใช่
ตัวนาคเหรออ๋อหลับอยู่นู่น ไม่ออก
ไม่ออก
อ๋อนาคนาค
อันนี้เป็นนกกระทุงครับหรือนก
ก็กระทุง
อินดิแกน
นกกระทุง โอ้ยตัวใหญ่ๆอันนี้ที่นกกินปลาที่เราเห็นในทีวีเหรอ
ใช่ครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ พาด เห็นมันเนาะไปเกาะไปกินปลา ปลาที่ตัวน้อยๆมันกินนะ เห็นในทะเลอ่ะ ที่เขาทำสารคดีอ่ะ โอ้ก็นึกว่าตัวขนาดนี้นกอี้อยู่นะ นึกว่าเท่านกยางบ้านเรานะ ตัวเนี้ย เนี่ยมันบินตะเวนนั่นน่ะเรือพวกเนี้ย เวลาเรือลงทะเลมันบินตามอ่ะ นกกระทุง โอ้ยตัวใหญ่เกินเราต้องเอาปลาเลี้ยงอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอ้ ไปกินเปลืองเหรอเพื่อนนะไป ไอ้นี้เป็นหงอนอย่างนี้นกกระเรียนหัวหงอนหัวทองหัวมงกุฎ นกพวกนี้สั่งมาจากต่างประเทศหมดเลย
สั่งให้เป็นไปเลย
โอ้ เจ้าของเขารักจริงเนาะทำจริง รักจริงจริง นี่ก็เป็น ป้อนมาตลอดทางแล้วค่ะ
นะคะลูกค้าสวนดอกไม้ฟ้าฟรีนะคะ
ป้อนมาตลอดทาง กำเท่าไหร่20 บาทเอ้าป้อนหน่อยไป
มีถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ
สาม 20 20อ่ะป้อนหน่อย อ๋อ ป้อนหน่อย
ตรงคาปิบาร่าสามารถเข้าไปนอนกรงได้นะคะ
เอามา 2 อันอันเดียวกัน
ได้แหละ
ป้อนอาหารน้องในกรงได้นะคะ
เราตัง
แกะให้หน่อยดิไม่มีมือจะเราจะถ่ายเนี่ย
ด้านหน้านะคะแจ้งให้คาปิบาร่ากรงได้เลยนะคะ
น้องแกะน้อง เอาอยู่นี่ น้องแพะน้องแพะ อันนี้น้องแพะเนี่ย ชอบชนนี่เนี่ย ไอตัวตึงเลยเนี่ยไอตัวตึง
คือน้องได้นะคะลูกค้าได้ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เลยนะคะปลอดภัยทั้งสองตัวเลยนะคะ
ชอบชน แกะซองมันแกะแล้วมัน เอาไปกินกันเลยลูก เอาไปกินกันเลยป้อนยาป้อนยา โอ้ยดึง
ไม่เอา
ดึง
ไปแล้ว
น้องๆพัฒนาความสามารถอันที่ดู
น่าไปแย่งกันอะไรไหม
นะคะถ่ายรูปกับน้อง
หญ้าอะไรนะ
นะคะ
เหนียว เอาอร่อยไหมเอา เร็วเร็วเร็ว อร่อยไหม มาอิ่มไม่ยังเนี่ยเขาเราเนี่ย ชอบชนนี่ไอตัวตึงเนี่ย อันนี้แหละแพะท่านผู้ชมเมื่อวานหลงแกะกับแพะ อันนี้คือแพะของจริง <laughs> อันนี้แพะจริง เมื่อวานหลงแกะกับแพะ ไปที่ม่อนแจ่มเป็นแกะเนาะ อันนี้ไอตัวตึงเลยนี่ ชอบชน
เขาไปไหนล่ะ
ชอบชนก้นเลยเนี่ย อ่ะพอละมาเลย
นะคะ
อ่ะ กินได้หมดมั้งหมากินไหม
มากินไหมเนี่ย
เอาให้เลย กินจะกินนั่นแล้ว
ใครอยากเข้าคาปิบาร่า
กินได้หมดมันเป็นหญ้ากินได้ทุกตัวแล้ว
สตาร์นะคะเรียกหาได้เลยนะคะ
เพราะหญ้าพวกนี้เขาคงจะกินให้ได้กินได้หมดโอ้ยสวยงามม้า
เอองาม
เนาะ ตัวนี้ก็สวยงาม อันนี้ก็บริการให้ขี่มั้งเนาะ บริการให้นั่งให้ขี่
ได้ผมกดอันนี้ออกมาได้นะ
ไอ้ตัวนี้ขี่ได้ไหมพี่
ได้ครับ
เอาไปให้เนี่ยให้ควายเลย ให้ควายก็ได้ ให้ควายสองตัวนะจะกินหญ้านะ ควายเผือกนั่น โอ้ยสวยนะม้าเนาะ บริการขี่รอบเท่าไหร่
ครับ
ขายว่าขี่ยังไง
100 บาทเลยค่ะลูกค้า
อ๋อ100 บาท
ค่ะจะเดินรอบตรงนี้2 รอบ100 บาท
อ๋อรอบไหนรอบหญ้า
ตรงนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
รอบหินเนี่ย 200
100
100ขี่สักสองขาได้ไหม
ได้ค่ะ
เอา100เอา50 บาท แล้วไม่ขี่ครบ ตรงไหนอ๋อตรงนี้ เอาไหมถ่ายรูปฟรี สวยจังเลยนะเราเนี่ยสวยจังเลยนะ
ขอเชิญออกมาได้นะคะลูกค้ามุมถ่ายรูปเยอะนะคะ
มาคอเหรอ มาคอเสียงดังเลย นี่ อ๋อนี่เด็กๆ เด็กๆร้องเพื่อ เอาใส่มือได้นะ
ลูกค้าทำมือแบบนี้เลยค่ะ
เอาใส่หัวเลย <laughs> ไหน ขอท่าเนี่ยขออนุญาตนะ อ๋อต้องเอาเกี่ยวงี้เหรอ
น้องนกแก้วมาคอขึ้นมือได้นะคะลูกค้าน้องปลอดภัยนะคะแต่รบกวนลูกค้าอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
โอ้ย <laughs> ต้องรีบถ่ายใช่ไหม ต้องรีบถ่าย
เชิญออกมา
มาแคะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับไอตัวผู้นี่ โอ้ยตัวผู้ น้องคู่สวัสดีครับ อ๋อ น้องมาแคะโอ้ยน่าฮักดี โอ้น่าฮักน่าฮัก โอ้ย น้องมาแคะ โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยโอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ต่อท่านผู้ชมโซนนี้มันมีหลายอย่าง มีทั้งม้าทั้ง ควาย เนาะอันนี้เป็นน้องกระต่าย นี่เราเข้าไปเล่นได้นะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย เข้ามาเข้ามาปิดประตูเข้ามาได้ใช่ไหม โอ้ยนอนกันสักเพลิดเพลิน นอนกันเพลิดเพลิน นอนกันเพลิดเพลินเจริญใจเลยลูกโอ้ย เนี่ยมีแครอทขายนี่แม่ เนี่ย จะป้อนไหม เนี่ยไปซื้ออันเนี่ย โอ้เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเด็กๆค่ะเดี๋ยว โอ้
นี่นะ
ไปกินตรงนี้กินตรงนี้เร็วเร็ว ไปตรงนี้แล้วลูก ไปตรงนู้นตรงนู้นมือโปรดเลย
มันเอาไปกำอันน่ะหัก
อ้าวใครไป อ้าว
เอาไปเลย
ตะกร้าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวหยิบมาหนึ่งอันแล้วนะ
20 บาท
โอเคเดี๋ยวคืนให้นะ เดี๋ยวไปซื้อตลาดมาคืนให้ <laughs> เดี๋ยวซื้อตลาดเจดีย์มาให้ เฮ้ยยังไม่หมด
ไม่หมดไม่เอา
โอ้ยสองตัวนอนพักผ่อน
รับ
อยู่นี่ลูก เอ้ยยุบได้กันเนี้ย อุ้มได้ไหม กระตุกกระติก
อ่ะนี่น่ะ
เฮ้ยสองตัวนั้นหลับ อันนี้ไม่สนใจนะท่านผู้ชมหลับ นะหลับ อันนี้ได้นู่นไปละได้แครอทไปแล้วก็นู่นเลย คนละทิศละทางเลย น้องน่าฮักดีนะ โอ้เนี่ยมามละนี่มามละ อันนี้เอาลูกมา นี่ เอา แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันลูก แบ่งกัน นี่ โอ้ย
แย่งกันอ่ะนี่
อ่ะ พอละเดี๋ยวเราไปทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นแพะ เล็กแพะน้อยอีกแล้วนะนี่ จับได้ไหมนี่จับได้ไหม เนี่ยไอตัวตึงเนี่ย ตัวตึงชอบชนเนี่ย เผลอไม่ได้ชนตูดเลยเนี่ย <laughs> เผลอไม่ได้นะชอบชนตูดนะนี่ แล้วนู่นกินหญ้ากินฟาง อ๋อไอ้นู่นคงจะ เป็นคอกอนุบาลท่านผู้ชม คอกอนุบาลนะครับ
รับได้ต้องเงินนี้
เอากระเป๋าไป หมดละหมดละ เหยียบเลยนะ นี่ขอนี่ ขอนี่ นี่จูจูจูจี
พอละ
มีหมื่นมดหมื่นล่ะ โอ้ยสวยจังเลยหมูแคะ อันนี้มันลูกน้อยมันน่ะ ดูนะ
ที่เขาบายตะกี้นะ
ดูมันดำดูมันเกาพุงเกาพุงกินนมอ่ะ
มันจะกิน นม
เอ้ยจะกินนมกินนมแม่มัน
จะกินนม
นั่นพ่อกับแม่มันนะ แม่มันก็มาล้มไม่ใช่ไม่ใช่มั้งนมลูกนิดเดียว เอ้ยน่าฮักขนาดเลย นี่ โอ้ยนี่หลับเลย นึกว่าหลับ ไอ้ตัวเล็กนึกว่าหลับโอ้ยอุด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  รักจังเลยเนาะน่ารักจังเลย หมูแคะหมูแคะท่านผู้ชม ไก่แจ้นะ ไก่แจ้สวยๆ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ไก่แจ้นะไก่แจ้สวยๆงามๆหลากหลายสี นะครับหลากหลายสี ก็ เลยจากโซนนี้ไปก็จะเป็นโซนสวน นะครับโซนสวนโซนดอกไม้ และมีบริการ พาเด็กๆนั่ง ม้าแคระ นะรอบเท่าไหร่ก็มาตรงนี้ก็เราสามารถที่จะถาม เจ้าหน้าที่เขาได้อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม โค้งนะโค้งตัวยูเป็นรูปไม้ไผ่ตัวยูคว่ำ นะสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังๆแบบนี้ก็จะเป็น แปลงปลูกผักของเขา นะครับแปลงปลูกผัก นี่ก็จะเป็นซุ้ม ถั่วพู เนี่ยสวยงามซุ้มถั่วพู นะ นี่บริการ รอบละเท่าไหร่เนี่ย
120
ขามองกล้องหน่อยค่ะ
120 มองกล้องลูก
ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
สงสัยจะกลัวตกนะเนี่ย
ไอ้ละเอ็นไปยืนข้างหลาพูด
เกือบจะถึงแล้วลูก
อ้าวนิดเดียว
ขอนั่ง100เดียวอีก20ไม่เอาเลย
หนึ่งเอ็นดึงโซ่ลง
เราก็ได้ถ่ายกับเขาไปด้วย
หนึ่งสองสาม
ใจเย็นลูก
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยจ้าโอเค
นี่ปู่ก็มาก่อนนะเดี๋ยวจะเอาหลานมาอยู่มา survey ก่อน <laughs> อันนี้มา survey ให้หลานก่อน สนุกดีเนาะ นี่เป็นถั่วพูนะท่านผู้ชมค้างถั่วพู เนาะแล้วก็คงจะเป็นพวกไม้เถาอะไรต่างๆ ก็สามารถปลูกได้ลักษณะแบบนี้ นะก็จะเป็น สวยงามสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นโซนดอกแล้วครับนะใครชอบดอกชอบ การถ่ายภาพ ลักษณะแบบนี้ ก็จะมีจุดให้ถ่ายภาพ มีจุดอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะไปนั่งถ่ายภาพได้ นะครับ นั่งถ่ายภาพได้ก็จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นดอก <coughs> นี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> พิกัดตรงนี้อยู่ที่บ้านห้วยแก้วท่านผู้ชม ออกไปข้างนอกนี่ก็จะเป็นคลองชลประทานนั่นเนี่ย ใครที่มาจากอำเภอพร้าวก็สามารถ เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางคลองชลประทาน ก่อนที่จะถึงบ้านโป่งได้เลย นะก่อนที่ถึงคิวรถบ้านโป่ง คิวสันทรายรถเขียวอะ เลี้ยวซ้ายเลาะคันคลองมาก็ไม่เจอตรงนี้พอดี นะใครที่มาจากในเมือง ก็จะมาเลี้ยวเข้าที่บ้านห้วยแก้วมายูเทิร์นเลี้ยวเข้าบ้านห้วยแก้ว นะครับหรือว่าจะเลาะตามคันคลองมา ก็จะมาเจอตรงหน้า สวนสัตว์ในตรงนี้มันก็จะมีพวก รถนะรถที่เขามาเที่ยวเนี่ยจะจอดเต็มไปหมด สามารถปักหมุดมาได้นะท่านผู้ชม ปักหมุดมาได้ ปักหมุด Google มาได้ว่าพิมพ์มา ก็เป็น สวนสัตว์นะ ลานนามินิซู นะพิมพ์ว่าลานนามินิซูก็ มันก็จะพาเรามาถึงตรงนี้ได้เลย นะก็สำหรับวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนสัตว์มินิซู นะตั้งอยู่ที่บ้านห้วยแก้ว ตำบลแม่แฝกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ พอดีมี FC ในช่อง ตั้มเกษตรพอเพียงเนี่ยแนะนำมาก็ เลยมาถ่ายให้เขาดู แล้วก็เราจะได้มาดูด้วยแล้วก็ เดี๋ยวอย่างไรก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ทั้งทางช่องตั้มเกษตรพอเพียง ทั้งเพจ แล้วก็ทางช่องตั้มออนทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ ห้องรับรองท่านผู้ชม เป็นด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหาร เราก็สั่งพวกอาหารสั่งพวกกาแฟ ขึ้นมานั่งข้างบนนี้ได้นะข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องแอร์ นะนั่งแบบสบายๆนะครับท่านผู้ชมผ่อนสักหน่อยก่อนที่จะเดินทางกลับก็มาแวะ จิบกาแฟ ของทางสวนสัตว์เขา